โรคสะเก็ดเงินคืออาการที่ระบบภูมิคุ้มกันของเราเข้าใจผิดคิดว่าผิวหนังของเราเป็นศัตรู เหมือนว่ามีตำรวจอยู่ในร่างกาย แล้วเข้าใจผิดคิดว่าคนดีเนี่ยเป็นผู้ร้าย ภูมิคุ้มกันของเราส่งสัญญาณผิดไปสู่ผิวหนังทำให้เกิดสร้างเซลล์ใหม่เร็วขึ้นผิดปกติ แทนที่จะสร้างทุกๆ ยี่สิบแปด วันก็กลายเป็นสร้างเร็วขึ้นเหลือแค่ สาม วันเท่านั้น ผลก็คือผิวเนี่ยมันจะสะสมแล้วก็ซ้อนซ้อนกันเป็นชั้นๆ กลายเป็นขุยหนา แดง ลอก แล้วก็มีอาการคันบางทีก็แสบ แต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย ไม่ใช่เรื่องของความสกปรก แล้วก็ไม่ใช่โรคติดต่อด้วยนะครับ เราแค่ต้องค่อยๆปรับพฤติกรรม ดูแลเรื่องอาหาร ลดความเครียด พักผ่อนให้เพียงพอและให้ถูกต้องตามเวลาที่ควรจะเป็น จะช่วยให้ตำรวจในร่างกายของเราทำงานได้อย่างถูกต้อง กลับมาทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องอีกครั้ง ใครที่รู้สึกว่าร่างกายกำลังเข้าใจผิดอยู่ ลองฟังตัวเองและปรับใหม่แบบค่อยๆครับ ผิวเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นเหมือนกันนะครับ